สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโรคชนิดหนึ่ง ที่มักเกิดกับผู้ที่สูงอายุ หรือไม่ก็อาจจะเกิดกับเด็กหรือวัยรุ่นได้เช่นกัน ถ้าพวกเขาเหล่านั้นมีน้ำหนักที่มาก หรือที่เรียกว่าอ้วนนะครับ โรคเบาหวานเป็นภาวะที่ร่างกาย มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงผิดปกติ เนื่องจากร่างกายไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เพียงพอ หรือไม่สามารถใช้อินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทีนี้เรามาดูว่าสาเหตุของโรคเบาหวาน มันเกิดจากอะไรกันแน่ สาเหตุหลักของโรคเบาหวานขึ้นอยู่กับชนิดของโรคเบาหวาน ซึ่งแบ่งออกเป็นสามชนิดหลัก ได้แก่อันดับที่หนึ่งคือเบาหวานชนิดที่หนึ่ง Type วัน Diabetes ซึ่งเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ทำลายเซลล์เบต้าในตับอ่อนที่ผลิตอินซูลิน มักพบในเด็กหรือวัยรุ่นที่มีน้ำหนักตัวมาก หรือเกิดจากพันธุกรรมและปัจจัยด้านภูมิคุ้มกัน สาเหตุเหล่านี้ต้องรักษาด้วยการฉีดอินซูลินตลอดชีวิต อันดับที่สอง เบาหวานชนิดที่สอง Type ทู Diabetes เป็นชนิดที่พบบ่อยที่สุด ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยเบาหวานทั้งหมด เกิดจากภาวะดื้อต่ออินซูลิน ทำให้ร่างกายไม่สามารถใช้อินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจัยเสี่ยงได้แก่โรคอ้วน ขาดการออกกำลังกาย พันธุกรรม และอายุที่เพิ่มขึ้นนะครับ สามารถควบคุมได้ด้วยการปรับพฤติกรรมการกิน อาหารที่ควรกิน ก็จะเป็นอาหารจำพวกผักและผลไม้ที่มีรสไม่หวาน เช่น ฝรั่ง แอปเปิ้ล หรือแก้วมังกร สิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือการออกกำลังกาย เราไม่จำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายอย่างหนัก แค่ขยับร่างกายให้มากเข้าไว้ จะเป็นการเดินวิ่ง หรือทำสวน ปลูกต้นไม้ แม้กระทั่งทำงานบ้าน ก็ได้ทั้งสิ้น หรือการรับประทานยา ทั้งนี้จะต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นะครับ อันดับที่สาม เบาหวานขณะตั้งครรภ์ gestational diabetes เกิดขึ้นระหว่างตั้งครรภ์ เนื่องจากฮอร์โมนจากรกทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อเบาหวานชนิดที่สองหลังคลอดได้นะครับ ดังนั้นท่านที่ตั้งครรภ์ก็ควรควบคุมด้วยโภชนาการ การออกกำลังกาย และบางกรณีอาจต้องใช้อินซูลินด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูถึงแนวทางการรักษาและควบคุมโรคเบาหวานกันบ้างนะครับ หนึ่ง การควบคุมเรื่องอาหารการกิน ลดการบริโภคอาหารที่มีน้ำตาลสูง เช่น ขนมหวาน น้ำอัดลม เพิ่มการกินผัก ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี และโปรตีนที่ดี เช่น ปลา ไก่ ถั่ว ควบคุมปริมาณคาร์โบไฮเดรตในแต่ละมื้อ สอง การออกกำลังกาย เราควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอให้ได้ อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ จะเป็นการเดินเร็ว ว่ายน้ำ หรือปั่นจักรยาน ก็จะช่วยเพิ่มความไวของอินซูลินได้นะครับ สาม การใช้ยาและอินซูลิน การเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งจำเป็นต้องฉีดอินซูลิน ส่วนเบาหวานชนิดที่สองอาจใช้ยาลดระดับน้ำตาลในเลือด เช่น เมทฟอร์มิน เมทฟอร์มิน หรือยาอื่นตามที่แพทย์สั่งนะครับ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ตามเป้าหมาย สี่ การติดตามระดับน้ำตาลในเลือด เราก็ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเป็นประจำ ทีนี้เรามาดูค่าเป้าหมายของระดับน้ำตาลในเลือดโดยทั่วไปว่าควรจะเป็นเท่าไหร่ การตรวจค่าน้ำตาลก่อนอาหารจะอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัม ส่วนการตรวจหลังอาหาร สอง ชั่วโมง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม นะครับ ห้า การปรับพฤติกรรมและลดความเครียด นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับที่ดี ควรนอนให้ได้ อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมง และหลับให้สนิท อย่างน้อย สี่ ชั่วโมง ซึ่งเวลานี้ร่างกายจะหลั่งสารที่เรียกว่ากรดฮอร์โมน ซึ่งสารชนิดนี้จะมีประโยชน์อย่างมากกับเราท่านทั้งหลายเลยนะครับ ส่วนต่อไป เราควรที่จะลดความเครียดจากความคิดจากครอบครัวหรือจากบริวารใกล้ชิด ด้วยการทำสมาธิหรือหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย เช่นทำงานอดิเรกที่ตนเองชอบ หรือทำอาหารที่ตนถนัด ก็จะทำให้ช่วยลดความเครียดได้เช่นกันครับ หก การควบคุมน้ำหนัก ท่านควรจะลดน้ำหนักหากมีภาวะอ้วน เพื่อลดภาวะดื้อต่ออินซูลิน และควบคุมปริมาณแคลอรี่ที่บริโภคในแต่ละวัน โดยเน้นไปที่ผักผลไม้ที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ก็ช่วยเรื่องน้ำหนักได้ครับ การดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม จะสามารถช่วยควบคุมโรคเบาหวาน และลดภาวะแทรกซ้อน เช่น โรคหัวใจ ไตวาย และภาวะเส้นประสาทเสื่อมได้ครับ ทีนี้เรามาดูค่าน้ำตาลสะสมหรือ เอช บี เอ วัน ซี เป็นค่าที่ใช้วัดระดับน้ำตาลในเลือดเฉลี่ยย้อนหลังประมาณ สองถึงสาม เดือน การวัดค่าน้ำตาลสะสมเราก็ควรที่จะพบแพทย์เพื่อทำการตรวจนะครับ ค่าปกติของ เอช บี เอ วัน ซี หรือน้ำตาลสะสมสำหรับคนทั่วไปไม่มีเบาหวาน ควรอยู่ระดับที่ต่ำกว่า ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่เสี่ยงต่อเบาหวาน Prediabetes จะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ถึง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ป่วยเบาหวานจะมีค่าน้ำตาลสะสมมากกว่าหรือตั้งแต่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เป้าหมายของ เอช บี เอ วัน ซี หรือที่เรียกว่าน้ำตาลสะสมสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยเบาหวานทั่วไปควรควบคุมให้อยู่ที่ต่ำกว่า เจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีโรคร่วมหลายอย่างอาจตั้งเป้าที่ต่ำกว่า แปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ ผู้ที่ต้องการควบคุมอย่างเข้มงวด เช่น ผู้ที่เพิ่งเริ่มเป็นเบาหวานและไม่มีภาวะแทรกซ้อน อาจตั้งเป้าที่ต่ำกว่า หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หมายเหตุ ทั้งนี้ถ้าค่า เอช บี เอ วัน ซี หรือน้ำตาลสะสมที่ต่ำเกินไป ต่ำกว่า หกเปอร์เซ็นต์ อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะน้ำตาลต่ำ ไฮโปไกลซีเมีย โดยเฉพาะในผู้สูงอายุหรือผู้ที่ใช้ยาลดน้ำตาลบางชนิด ดังนั้นการตั้งเป้าหมายของค่าน้ำตาลสะสม ควรปรึกษาแพทย์เพื่อให้เหมาะสมกับสุขภาพของแต่ละบุคคลนะครับ เห็นไหมครับว่าโรคเบาหวาน อาจจะไม่น่ากลัวอย่างที่เราท่านทั้งหลายคิดหรอกนะครับ ถ้าท่านทั้งหลายมีความรู้และปฏิบัติตนตามที่หมอท่านสั่งหรือแนะนำอย่างเคร่งครัด ท่านก็จะมีความสุขในการใช้ชีวิตช่วงวัยเกษียณตลอดไป ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีนะครับ